เราอยู่แบบพอเพียง
ครับครับวันนี้มาซื้ออ่าน้ำผลไม้ปั่นนะครับ จากอ่าตลาด พิมายตลาดเย็นตลาดกลางค่ำกลางคืนขายเขาเขาขายถึงกี่โมงสองทุ่ม
จริงๆเลทสามทุ่มแต่ว่าประมาณหกโมงเกือบหนึ่งทุ่มก็ก็เริ่ม
อ๋อ ครับ ครับตอนนี้ผมก็ซื้อเอ่อสองขวดขวดละยี่สิบห้าบาทนะครับเป็นห้าสิบบาท ก็มันมีแครอทมี แครอทแอปเปิลขาวแอปเปิลแดง แล้วก็มีบีทรูทครับสี่ห้าอย่างครับ นี่แอปเปิลนะครับขาว แอปเปิลแดงนะครับ อย่างหนึ่งคือสับปะรดสับปะรดบ้านเอง เอามามาปั่น เขาเรียกเครื่องอะไรเครื่องปั่น
แยกค่ะ
เครื่องแยกกากครับ อันนี้ก็น่าจะเต็มพอดีนะครับ แล้วก็กรองใส่ขวด ให้กรอกใส่ขวดนะครับ ชื่อพี่อะไรครับ
ชื่อพี่บัวค่ะ
พี่บัวมาซื้อมาหาได้ครับ อยู่ตลาด
ตลาดในพี่ไม้ค่ะ
ก็เรียกตลาดในนะ
ตลาดในพี่ไม้
ครับ
ใช่ค่ะหน้าธกส
หน้าธกสครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็มาชิมกันครับ หมดแล้วครับ